กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ใกล้จะ อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันก็จะฝุ่นตลบแบบนี้แหละจะซื้อตัวได้ไม่ได้จะคุยกันได้ไม่ได้ยังไงเราก็ไม่รู้ได้นะคะ
ครับ
ก็รายงานตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คือตอนแรกมันมีรายงานข่าวว่าคุณพิเชษฐ์ สถิรชวาลแกเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐนะคะ ในฐานะหัวหน้ากลุ่ม 16 ตอนแรกบอกว่าเนี่ยคุณโจ้ยุทธพงศ์จรัสเสถียรเนี่ยนัดไปรับประทานอาหารเย็นกันวันที่ 4 พฤษภาคม ตอนแรกก็ตั้งใจจะไป แต่พอนายกเนี่ยสั่งเบรกเรื่องของโครงการท่อส่งน้ำ EEC มูลค่ากว่า 25,000 ล้านบาทออกไปก่อนเนี่ยนะคะ คุณพิเชษฐ์บอกก็พอใจก็โอเคขึ้น เหมือนถอดชนวนไปแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้หมายถึงเมื่อวานนี้นะไม่ต้องไปกินข้าวกับคุณยุทธพงศ์แล้ว
ครับ
เดี๋ยวรอไปกินข้าวกับหัวหน้าชลน่านทีเดียวเลยก็แล้วกันนะคะ ตอนแรกคุยกันบอกว่าถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวค่อยไปกินอาทิตย์หน้าก็ได้เพราะติดงาน ก็จะกินกันก่อนเปิดสภานะคะ ซึ่งถ้าในวันนี้นั้นกรมธนารักษ์เซ็นสัญญากับบริษัทวงสยามก่อสร้าง แล้วโครงการดำเนินกิจการระบบท่อส่งน้ำสายหลักใน EEC ช่วงเย็นยังไงก็ไปกินข้าวแน่นอน แต่นายกถอดชนวนไปแล้วเอาละเลื่อนไปก็ได้นะคะ แต่ปรากฏว่ามันมีภาพค่ะ มีภาพออกมาให้เห็นคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนางสาวชนกจันทาทอง อันนี้เป็นสสหนองคายพรรคเพื่อไทย นายจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์สสนนท์พรรคเพื่อไทย แล้วก็นางสาวอรุณีกาศยานนท์ค่ะ รองเลขาพรรคเพื่อไทย ไปรับประทานอาหารร่วมกันกับนายพิเชษฐ์สถิรชวาลนะคะ ที่ร้านอาหาร เมสซาลูน่าย่านสีลมอ๋อตึกเดียวกับไอ้นี่ไง ก็ตึกเลอบัว
อืมอืม
ตึกเลอบัว อีกคนที่ไปคือนายมนูญศิวาภิรมรัตน์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่นะคะ ซึ่งก็เป็นการพบปะพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการ ก็ไปกินกันก่อน เดี๋ยวคุณชลน่านนัดไปอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับ
ว่ากันว่าไปพูดคุยเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ประเด็นเรื่องของท่อส่งน้ำ EEC นี่แหละค่ะว่าไม่โปร่งใส โดยนายพิเชษฐ์ขอให้ฝ่ายค้านดำเนินการเรื่องนี้ต่อ แม้กรมธนารักษ์จะเลื่อนการเซ็นสัญญาโครงการออกไป เพราะว่าความผิดสำเร็จแล้ว และนายพิเชษฐ์ยืนยันจะยกมือสนับสนุนฝ่ายค้านในการอภิปรายครั้งนี้อย่างแน่นอน
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยไปดูทางด้านของอธิบดีกรมธนารักษ์คุณประภาสคงเอียดเปิดเผยนะคะ ว่าตนจะเสนอในอาคม มีการแต่งตั้งกรรมการที่มีนายจำเริญโพยอดรองปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน พิจารณาประเด็นที่สังคมอาจจะมีข้อสงสัย เกี่ยวกับกรณีที่กรมธนารักษ์เนี่ยจะไปทำสัญญาประมูลโครงการระบบท่อส่งน้ำสายหลักภาคตะวันออก หรือเราเรียกสั้นๆว่าท่อส่งน้ำ EEC นะคะ กับบริษัทวงสยามก่อสร้างจำกัดในฐานะผู้ชนะการประมูลนะคะ ซึ่งเขาประมูลกันไปแล้วก็ปรากฏว่าทางคณะกรรมการที่ราชพัสดุเนี่ยคัดเลือกบริษัทวงสยามจำกัด วงสยามก่อสร้างจำกัดเป็นผู้ชนะการประมูลนะคะ ซึ่งประเด็นตรงนี้คุณสันติแกให้รายละเอียดมาว่าก็เสนอมา2รายด้วยกันนะ
ครับ
ก็คือทางบริษัท East Water กับทางบริษัทวงสยามก่อสร้าง ของกรมธนารักษ์เนี่ยมี 5 รายที่ยื่นซองเข้ามาแข่งกัน 2 รายที่ยื่นมาก็คือ East Water กับวงสยามก่อสร้าง ซึ่งก่อนเปิดการประมูลเนี่ยกระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์เนี่ยไปว่าจ้างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คุณผู้ชม ให้เป็นที่ปรึกษาโครงการได้ในระยะหนึ่งแล้ว ฉะนั้นธนารักษ์สามารถใช้ฐานข้อมูลการเปิดประมูลตรงนี้ได้ แต่ผลประมูลที่ออกมาปรากฏว่าบริษัทหนึ่งเนี่ยใช้ตัวเลขที่ปรึกษาเป็นปริมาณน้ำ 160 ล้านคิว บริษัทอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยใช้ตัวเลข 350 ล้านคิว ซึ่งเข้าไปดูมาแล้วผลในการศึกษาเนี่ยมันต้องมีท่อที่รองรับน้ำได้ไม่เกิน 160 ล้านคิว นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมบริษัทวงสยามก่อสร้างที่ใกล้เคียงกว่าเนี่ยจึงเป็นผู้ชนะการประมูลในครั้งนี้ไปนะคะ ผลประโยชน์ที่เสนอให้รัฐ 3% กับ 5% ค่ะ ซึ่งมันจะมีในส่วนที่ TOR ไม่สมบูรณ์ด้วย ตรงนี้ทางด้านของคุณสันติพร้อมพัฒน์บอกว่าถ้าเปิดซองจะเป็นปัญหาก็เลยยกเลิกไป แล้วเดี๋ยวจะประมูลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะไปทำให้เรียบร้อยด้วย
ครับ
ผู้สื่อข่าว
ผม เพิ่มเติมเรื่องคุณสันติให้นะครับ
เชิญค่ะ ค่ะค่ะ
เมื่อวานนี้ไปให้สัมภาษณ์ในเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand บอกว่าการยกเลิกการเซ็นสัญญาโครงการบริหารและดำเนินกิจการระบบท่อส่งน้ำในภาคตะวันออกเนี่ยเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาการประมูลของกรมธนารักษ์มีบุคคลไม่ประสงค์ดีมาขัดขวางโครงการครับแล้วก็อ้างว่าทราบกันดีว่านายยุทธพงศ์จรัสเสถียรเพื่อไทยเนี่ยแถลงการที่พรรคบอกว่าโครงการดังกล่าวไม่เอื้อประโยชน์ให้กับ East Water ตอนนั้นบริษัทเป็นรัฐวิสาหกิจทำให้รัฐเสียประโยชน์ตนไม่ได้ตอบโต้ประเด็นนี้นะอีกทั้งการดำเนินการของกรมธนารักษ์เป็นของส่วนราชการในส่วนตนดูแลเป็นเพียงการกำกับดูแลให้กรมทำงานโปร่งใสสุจริตยุติธรรมการประมูลครั้งที่1เนี่ยเมื่อเปิดประมูลได้5บริษัทเข้ามาแข่งขันแต่พอยื่นซองเหลือ2บริษัทก็อย่างที่บอกไปก็คือ East Water กับวงสยามก่อสร้างแต่การเปิดประมูลกระทรวงการคลังและกรมธนารักษ์จ้างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นที่ปรึกษาโครงการกรมใช้ชุดข้อมูลที่เกษตรศาสตร์ศึกษาแล้วมาเป็นข้อมูลเปิดประมูลเมื่อเปิดประมูลปรากฏว่าบริษัทที่ปรึกษากับผู้ประมูลมีรายละเอียดไม่ครบครับบริษัทหนึ่งใช้ตัวเลขของบริษัทที่ปรึกษา160ล้านคิวแต่บริษัทหนึ่งใช้ปริมาณน้ำ350ล้านคิวตามที่เกษตรศึกษาเนี่ยพบว่าท่อที่มีอยู่รับน้ำได้ไม่เกิน160ล้าน
ค่ะ
ดังนั้นพอถึงวันประมูลเปิดซองตัวเลขก็เลยลักลั่น
อืม
ส่วนผลประโยชน์บริษัทหนึ่งให้กับรัฐ 3% อีกบริษัทให้ 5% เมื่อปริมาณลักลั่นกัน TOR ไม่สมบูรณ์ครับกรมธนารักษ์ก็เลยคาดว่าหากเปิดซองจะเกิดปัญหาจึงยกเลิกการประมูลครั้งแรกจะเปิดซองประมูลใหม่โดยมีการกำหนดให้เรียบร้อยก่อนการเปิดประมูลครั้งที่2เนี่ยพอเปิดมา East Water ยื่นค่าตอบแทน 24,000 ล้านส่วนวงสยามยื่นมา 25,600 ล้าน
ค่ะ
สูงกว่าเมื่อเทียบกับอีกบริษัท 1,000 กว่าล้านกระบวนการก็เลยเป็นเช่นนี้ส่วนกรมธนารักษ์พยายามติดตามในส่วนความถูกต้องให้ตรงกับกฎเกณฑ์และระเบียบการต่างๆถามต่อว่านายกสั่งเบรกโครงการนี้หรือไม่คุณสันติบอกไม่ได้เบรกนะนายกบอกว่าจากกระแสที่มีสสฝ่ายค้านออกแถลงการหรือส่งสารสู่สาธารณะถึงความไม่ชอบมาพากลกรมธนารักษ์ชี้แจงขั้นตอนแล้วหากเซ็นสัญญาภายใต้ความไม่เข้าใจหรือเคลือบแคลงต่อสาธารณชน ก็จะมีปัญหาก็เลยชะลอออกไปเพื่อตรวจสอบและก็ชี้แจงข้อเท็จจริง โครงการนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้รัฐเสียหายอย่างที่นายยุทธพงศ์กล่าวอ้าง โดยจะนำความเข้าใจดังกล่าวไปตรวจสอบให้รอบคอบ แล้วก็เสนอต่อสาธารณชนเพื่อทำความเข้าใจโดยทั่วกัน การเซ็นสัญญาชะลอออกไปก่อนเฉยๆ
ค่ะ
แม้กรมธนารักษ์จะทำตามขั้นตอนตามระเบียบกฎหมาย แต่เมื่อถูกโจมตีจากฝ่ายค้านปั่นกระแสจนเกิดความไม่เข้าใจ ก็ต้องชี้แจงกันให้เรียบร้อยก่อนด้วยนะครับ
ก็เหมือนที่บอกไปนะคะทางอธิบดีกรมธนารักษ์เนี่ยยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าอยากให้มันเกิดความชัดเจนก่อนอยากให้เกิดความชัดเจนก่อนจะเดินหน้าโครงการจริงๆคือต้องเซ็นสัญญากันเมื่อ3พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ทีนี้พอยังมีข้อสงสัยโอเคงั้นขอพักเบรกเอาไว้แล้วไปทำให้สังคมเนี่ยหายคาใจก่อน
ใช่ ครับ
ทำให้เร็วที่สุดภายใน7วันช้าสุด15วันค่ะชัดเจนแล้วเนี่ยก็จะลงนามว่ากันว่าจะภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคุณโก้คุณผู้ชม
ครับ
คณะกรรมการที่ทางกรมธนารักษ์ตั้งขึ้นมาเนี่ยเขาจะไปตรวจสอบคุณผู้ชมก็คือดำเนินการประมูลทั้งหมดว่ามีความโปร่งใสหรือไม่คืออายุสัญญามัน30ปีคุณผู้ชม อย่างที่บอกไปนะคะทางวงสยามที่ชนะการประมูลเนี่ยเขาเสนอเงินมา 25,000 ล้านบาทส่วน East Water เนี่ยเสนอมา 24,000 ล้านบาทนะคะก็จะไปดูค่ะบริษัทที่ชนะการประมูลอย่างวงสยามก่อสร้างจำกัดเนี่ยดำเนินการโปร่งใสหรือไม่
ครับ
ไปดูกันที่ขั้นตอนการประมูลเลยด้วยแล้วที่สำคัญคือจะไปตรวจสอบการดำเนินโครงการของ East Water ในช่วงที่ผ่านมาด้วยว่ามีการส่งรายได้ถูกต้องหรือไม่นอกจากนี้เนี่ยยังจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบทรัพย์สินก่อนจะส่งมอบให้กับกรมธนารักษ์ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามอันนี้ต้องให้เครดิตกรุงเทพธุรกิจนะคะ เขาไปดูบันทึกการประชุม
อืม
ของคณะกรรมการคัดเลือกเอกชนในการให้เช่าบริหารระบบท่อส่งน้ำสายหลักภาคตะวันออกไม่ใช่กรณีของ East Water นะแต่ไปดูที่ทาง East Water เนี่ยเคยได้รับการสัมปทานไปแล้วก็ต้องนำเงินส่งให้รัฐเนี่ย23 ปีที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่ปี 40 ถึงปี 63 เนี่ยกรมธนารักษ์ได้ผลประโยชน์ตอบแทนจากท่อส่งน้ำเดิมจาก East Water เพียง 526 ล้านบาทเท่านั้น
ครับ
ถ้าไปเช็คแล้วไปเจอว่ามันไม่ตรงกับสัญญาอันนี้มันก็ต้องมีการตั้งกรรมการตรวจสอบอ่ะ
ครับ คือผมใช้คำว่าเบรกหัวทิ่มนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย3พฤษภาขออภัยเมื่อวันซืนเนี่ย
เมื่อวันก่อน ค่ะ
คือวงสยามเตรียมเช็คแล้วจะเอาเงินงวดแรกมาให้แล้ว 700 กว่าล้านปรากฏว่าเบรกกันวันนั้นเลยเลื่อนออกไปก่อนไม่มีกำหนดนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วทางโจ้ยุทธพงศ์จรัสเสถียรมหาสารคามรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยพูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นนะว่ามีการไปยื่นเรื่องต่อกรรมาธิการศึกษาติดตามการแผนงบประมาณสภาผู้แทนราษฎร
อืม ค่ะ
ชุดที่มีคุณชัยยาพรหมมาสสหนองบัวลำพูเพื่อไทยเป็นประธานกรรมาธิการอยู่ให้ตรวจสอบความไม่โปร่งใสของการดำเนินโครงการนี้นะแล้วก็บอกด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่ได้จบอยู่แค่กรรมการตรวจสอบของทางพลเอกประยุทธ์
อือฮึ
ที่ตั้งขึ้นมาเท่านั้น
อืม
ความผิดปกติชัดเจนที่ทางฝ่ายค้านสังเกตเห็นก็คือเหตุใดโครงการนี้ถึงไม่ใช้ระบบ e-bidding
ค่ะ
ให้ทุกบริษัทมาแข่งขันแต่กรมธนารักษ์ไปเรียกมา5บริษัทให้แข่งขันเสนอราคาแล้วก็สุดท้ายสรุปให้วงสยามก่อสร้างเป็นผู้ชนะเพราะเชื่อว่าหากเปิดให้มีการแข่งขันทั่วไป e-bidding เนี่ยจะมีอิตาเลียนไทยมีชาวการช่างซิโนไทย
อืม
มาร่วมประมูลด้วย อาจจะเสนอราคามากกว่าวงสยามด้วยซ้ำเรื่องนี้ถ้าไม่มีความผิดปกตินายกคงไม่สั่งถอยให้ออกมาตรวจสอบก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกได้ว่าหลังอภิปรายเรื่องนี้เนี่ยจะยื่นต่อปปช.มีคนเข้าข่ายต้องตรวจสอบ5รายพลเอกประยุทธ์มีคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลังคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังกรรมการที่ราชพัสดุ6คนที่ลงมติรับรองวงสยามเป็นผู้ชนะ
อือฮึ
แล้วก็มีคุณยุทธนาหยิมการุณอดีตอธิบดีกรมธนารักษ์ที่เร่งรีบให้เปิดซองประกวดราคาในวันที่เกษียณอายุราชการ 30 กันยายน 64 หากโปร่งใสจริงต้องเปิดประมูลใหม่เรียกบริษัทใหญ่อื่นๆทุกบริษัทมาร่วมประมูลส่วนการกินข้าวกับกลุ่ม 16 นั้นคุณยุทธพงศ์บอกมีแน่นอนอยู่แล้วเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลอภิปรายไม่ไว้วางใจเท่านั้นครับ
สั้นๆข่าวลึกปมเดี๋ยวก่อนนะข่าวลึกปมลับของพี่นกนพรัตน์เนี่ยพูดถึงเรื่องการกินข้าวคือมันมีกินข้าวหลายวงหลายรอบแต่ละรอบเนี่ยพูดคุยไม่เหมือนกันอย่างรอบก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะไปกินข้าวกันที่ราชดำริแล้วคุณสุชาติชมกลิ่นก็ไปด้วยครั้งนั้นคือความอยู่รอดของพรรคเล็กไงหาร100หาร500ถูกไหมคะ
ข่าวลึกปมลับ ครับ
จากนั้นไม่กี่วันค่ะก็มีการนัดกินข้าวกับแกนนำพรรคเพื่อไทยแถวสุขุมวิทพูดคุยกันเรื่องซักฟอกนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังที่กำกับดูแลกรมธนารักษ์ก็ประมูลเรื่องของท่อส่งน้ำ EEC นี่แหละว่ากันว่า ฝ่ายค้านมีข้อมูลแน่นมากพรรคเล็กจะยกมือไม่ไว้วางใจนายสันติเอ๊ะทำไมต้องเล่นงานคุณสันติ พี่นกบอกในคอลัมน์นี้ว่าก็ไปดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณสันติกับคุณธรรมนัสชื่อคุณธรรมนัสโผล่ขึ้นมา
ครับ
ลูกพี่เก่าคนเคยแจกกล้วยพรรคเล็กซึ่งหากพรรคเล็กร่วมมือกับเพื่อไทยแล้วทุบคุณสันติที่เป็นเลขาธิการพลังประชารัฐได้นั่นแหละค่ะเท่ากับทุบพลังประชารัฐให้โครงเครงได้ก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคเล็กเองเคยเรียกร้องความสนใจจากขั้วรัฐบาลฝ่ายค้านกันไปแล้วเช่น 11 มีนาคมไปกินข้าวกันที่ Golden Tulip คุณธรรมนัสไปด้วย 17 มีนาไปดินเนอร์กับพลเอกประยุทธ์ที่สโมสรราชพฤกษ์จนกลายเป็นทำให้เราได้เห็นนะคะว่าเดี๋ยวมันจะมีทั้งอภิปรายไม่ไว้วางใจเดี๋ยวจะมีงบปี
66
66 อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะต้องกินข้าวกันอีกหลายมื้อ พี่นพสรุปว่าหากกดดันแล้วไม่ได้ตามที่ต้องการก็พร้อมจะสวิงเสียงไปเป็นฝ่ายค้านที่มีเงื่อนไขที่สมประโยชน์มากกว่าอ้าวไม่ได้เพื่อประชาชนเนาะโถอ่านตั้งนาน
ครับปิดท้ายสั้นๆนะครับความสูญเสียแวดวงการเมืองไทยนะครับเมื่อวานนี้อีกท่านหนึ่งคุณเจริญคันธวงศ์อดีตสสบัญชีรายชื่อกรรมการสภาที่ปรึกษาประชาธิปัตย์
ค่ะ ค่ะ
เสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพักวัย 89 ปีจากโรคมะเร็งนะครับ
ค่ะ
คุณเจริญ จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพวันที่ 5 พฤษภาคมที่วัดปริวาสราชสงครามถนนพระรามที่ 3 นะครับเจ้าตัวเกิดตั้งแต่ 21 เมษายน ปี 2476 เป็นสสเขตคลองเตยยานนาวาบางคอแหลมยาวนาน 8 สมัยเป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวงหลายครั้งนะครับแล้วก็เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งมหาวิทยาลัยกรุงเทพในปี 2505 ดำรงตำแหน่งอธิการบดีคนแรกด้วยวัย 29 ปีด้วยครับ
แล้วก็ได้รับฉายาคนดีศรีสภาด้วยนะคะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาจารย์เจริญด้วยนะคะ
ครับ
หมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบเราสองคนใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ